บทที่141ในห้องโถง แม้ว่าประตูและหน้าต่างรอบตัวเธอจะปิดแล้ว แต่ในขณะนี้กู้หยุนเจินรู้สึกถึงลมหนาวข้างนอกที่พัดมาบนใบหน้าของเธอราวกับมีด ใบหน้าของนายหญิงมู่หลง มู่หลง นายหญิงมู่หลงเท่ามู่หลงหุยหลิวมู่หยูและคนอื่นๆฉายเข้ามาต่อหน้าต่อตาเธอ และจิตใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสงสัย โดยคาดเดาถึงความเป็นไปได้ต่างๆที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ เธออดไม่ได้ที่จะนึกถึงบทละครและหนังสือนิทานที่เธอเคยอ่านในอดีต คำสำคัญต่างๆเช่นแสงจันทร์สีขาวไฟชาติการเปลี่ยนแปลงของครอบครัว ความรักที่หยั่งรากลึกการไม่สมัครใจคู่เทียมและอื่นๆในความคิดของเธอ ตัวสำรอง กู้หยุนเจินพึมพำราวกับพูดกับตัวเองแต่ดูเหมือนว่าจะถามกู้เหยียนเฟยด้วยว่า เธอเป็นตัวสำรองหรือเปล่า หลังจากที่เธอพูดออกไปเธอก็รู้สึกว่าการคาดเดาของเธอดูไร้สาระเล็กน้อย เธอเคยได้ยินมาว่ามีคนกำลังมองหาสิ่งทดแทนที่มีหน้าตาคล้ายกัน แต่เธอไม่เคยเห็นใครกำลังมองหาสิ่งทดแทนที่มีดวงชะตาเดียวกันเลย มันเป็นตัวสำรองจริงๆแต่ว่า กู้เหยียนเฟยกระตุกมุมปากของเธออย่างเหน็บแนม คุณหลิวน่าจะมาแทนพี่หญิงใหญ่ มีความลึกลับในตอนท้ายของคำพูดของเธอเล็กน้อย เมื่อพิจารณาจากเบาะแสจากชีวิตที่แล้ว กู้เหยียนเฟยมั่นใจ 90% ว่าหลิวมู่หยูเป็นตัวแทนของกู้หยุนเจิน กู้หยุนเจินสับสนจริงๆและไม่สามารถเข้าใจความหมายของคำพูดของกู้เหยียนเฟยได้ กู้เหยียนเฟยไปดูกระดาษชิ้นที่สองของเหยียนเฟย ซึ่งเขียนเกี่ยวกับซ่างชิงเจิ้นเหริน ซ่างชิงเจิ้นเหรินลูกศิษย์ของอูเหลียงกวน เมื่อเขายังเด็กและกลายเป็นลูกศิษย์คนแรกของเจิ้นกังเทียนกังเป็นเวลากว่า30 ปีแล้ว ว่ากันว่าเช่นเดียวกับเทียนกังเจิ้นเหรินในตำนาน เขาเกิดมาพร้อมกับลัทธิเต๋าและสติปัญญาพิเศษ เขาเก่งเรื่องเครื่องรางของขลังการเล่นแร่แปรธาตุและฮวงจุ้ยเป็นพิเศษ หลังจากเข้าไปในวัดเขาประสบความสำเร็จอย่างมากในลัทธิเต๋าอย่างรวดเร็ว ในช่วง7 หรือ 8 ปีที่ผ่านมาก็ยิ่งโดดเด่นยิ่งขึ้นมีพลังวิเศษเพียงเล็กน้อย ตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งเขาเห็นได้อย่างรวดเร็วว่ามีคนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสุสานบรรพบุรุษในคฤหาสน์ของนายพลเฟิง ตัวอย่างเช่นเขาใช้วิธีนี้เพื่อชุบชีวิตคุณหนูรองจากคฤหาสน์ฉางหนิงโห ที่ป่วยทางจิตมา5 ปี เช่นเขาใช้เพียงยันก็สามารถดึงลูกชายคนที่7ขององค์ชายอันกลับมาจากประตูนรกหลังจากถูกมีดแทงเข้าที่ลำไส้ของเขา มีปาฏิหาริย์เช่นนี้มากมายนับไม่ถ้วน และปรมาจารย์ซ่างชิงก็มีชื่อเสียงจากสิ่งนี้โดยได้รับฉายาว่า ผู้เป็นอมตะที่มีชีวิต หลังจากอ่านแล้วกู้เหยียนเฟยก็ยื่นกระดาษทั้งสองชิ้นให้กับกู้หยุนเจิน กู้หยุนเจินอ่านอย่างจริงจังเช่นกัน เมื่อเธอเห็นว่ากระดาษแผ่นที่สองเกี่ยวกับอาจารย์ซ่างชิง เธอก็เลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ กู้เหยียนเฟยใช้นิ้วชี้ของเธอลูบริมฝีปากของเธออย่างครุ่นคิด และจิตใจของเธอก็นึกถึงหญิงชราแห่งตระกูลมู่หลงที่นอนอยู่บนเตียงอีกครั้ง พลังแห่งความตายรอบตัวเธอนั้นหนาราวกับรังไหมและมัดเธอไว้อย่างแน่นหนา ฉันเคยได้ยินเรื่องหนึ่ง ทันทีที่กู้เหยียนเฟยเริ่มต้น กู้หยุนเจินก็เงยหน้าขึ้นจากกระดาษและมองดูเธออย่างสงสัย นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองมนุษย์ที่กู้เหยียนเฟยได้เห็นด้วยตาของเธอเอง เมื่อเธออยู่ในอาณาจักรเหยาหลิง ในเมืองเล็กๆนักปราชญ์คนหนึ่งได้ช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากครอบครัวของอัศวินโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความสง่างามในการช่วยชีวิตของเขา เด็กผู้หญิงจึงได้ให้คำมั่นว่าจะแต่งงานกับนักปราชญ์คนนั้น อย่างไรก็ตามภรรยาของเขาอ่อนแอและเสียชีวิตด้วยอาการป่วยภายในเวลาไม่ถึง2 ปีหลังแต่งงาน นักปราชญ์พบคัมภีร์ชั่วร้ายโดยบังเอิญ เพื่อชุบชีวิตภรรยาของเขาเขาใช้เวทมนต์ล็อกวิญญาณภรรยาของเขาไว้ในกะโหลกศีรษะของเธอ จากนั้นเขาก็ฝังกะโหลกศีรษะลงดินแล้วรดน้ำด้วยเลือดทุกวัน ตั้งแต่เลือดหนูไก่จนถึงวัว ปริมาณเลือดที่ต้องการเพิ่มขึ้นทุกวันจนกระทั่งต้องการเลือดคนมารดน้ำ ด้วยเหตุนี้นักปราชญ์จึงไม่ลังเลที่จะฆ่าคนแล้วคนเล่า เนื้อและผิวหนังงอกขึ้นทีละน้อยบนกระดูกของภรรยา เช่นเดียวกับเมล็ดพืชที่หยั่งรากและงอกขึ้นทีละน้อยในดิน แต่ร่างกายของเธอไม่มีความอบอุ่นอีกต่อไป แขนขาของเธอแข็งทื่อและเธอไม่สามารถมองเห็นแสงได้ภรรยาไม่ต้องการฟื้นคืนชีพไม่ต้องพูดถึงการเป็นครึ่งมนุษย์และครึ่งผี แต่นักปราชญ์ยังคงทำมันโดยพลการ เขาไม่สามารถปล่อยให้ภรรยาของเขาตายได้ เนื่องจากครอบครัวของนักปราชญ์เดิมตกต่ำ หากไม่ใช่เพราะความมั่งคั่งของตระกูลเย่เขาก็คงไม่มีอะไรเลย เขาอาศัยตระกูลเย่เพื่อกลับมามั่งคั่ง ถ้าภรรยาของเขาเสียชีวิตและไม่ได้รับการสนับสนุนจากญาติภรรยาอีกต่อไป นักปราชญ์ก็จะยากจนอีกครั้ง จู่ๆกู้เหยียนเฟยก็หยุดอยู่ที่นี่ดวงตาของเธอลึกลงไป หัวใจของกู้หยุนเจินเพิ่มขึ้นและตกลงไปกับเรื่องราว ในตอนแรกเขาประทับใจกับความรักอันลึกซึ้งของนักปราชญ์ จากนั้นเธอก็แคลงใจอยู่กับนักปราชญ์ที่ฆ่าคนหลายคนเพื่อช่วยคนคนหนึ่ง หลังจากได้ยินสิ่งนี้เธอก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความเห็นแก่ตัวและความโหดเหี้ยมของนักปราชญ์ เกิดอะไรขึ้นต่อไป กู้หยุนเจินถามรู้สึกว่าภรรยาในเรื่องนี้น่าสงสารเกินไป ภายหลัง กู้เหยียนเฟยกระพริบตาราวกับว่าเขาได้หวนคืนสู่ความทรงจำเมื่อ100 ปีก่อน ต่อมาภรรยาได้ฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์และมีเนื้อและเลือด แต่เลือดของเธอกลับเป็นสีดำ เธอกลายเป็นสัตว์ร้ายที่ไร้เหตุผลและสังหารคนทั้งเมือง ในเวลานั้นกู้เหยียนเฟยได้รับคำสั่งจากอาจารย์ของเธอให้ลงจากภูเขาเพื่อกำจัดสิ่งชั่วร้าย เธอได้เห็นนรกบนดินด้วยตาของเธอเอง ร่างกายของภรรยาเต็มไปด้วยเลือดมนุษย์ ปากของเธอเต็มไปด้วยเลือดมือของเธอเต็มไปด้วยเลือด และเธอกำลังจับชิ้นเนื้อไว้ที่มือของเธอ แต่เธอก็ร้องไห้ด้วยน้ำตาสีดำสองสายไหลรินขอร้องเธอว่า ฆ่าฉันเถอะ กู้เหยียนเฟยกระพริบของเธอสองครั้งแต่ไม่ได้พูดย่อหน้านี้เลยเธอแค่อ่านเบาๆต่อมานักปราชญ์ถูกภรรยาของเขาฆ่าเองและภรรยาของเขาก็เสียชีวิตด้วย คาถาใดๆก็ตามย่อมมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย ขณะที่กู้เหยียนเฟยพูดเธอก็หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากแขนเสื้อแล้วมอบให้กู้หยุนเจิน ดวงตาของกู้หยุนเจินเปิดขึ้นเล็กน้อยและปลายตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เธอยังคงหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวของกู้เหยียนเฟย และไม่สามารถคลายตัวออกไปได้รู้สึกว่างเปล่าในใจ เปลวเทียนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยและหยดน้ำมันเทียนใสหยดลงมาเหมือนเส้นน้ำตาใส ใสราวคริสตัลและโปร่งแสงภายใต้แสงสว่างของเปลวเทียน นกพิราบร้องเบาๆและพี่น้องทั้งสองก็มองหาเสียงด้วยกัน และเห็นแมวน้อยจ้องมองอย่างกระตือรือร้นที่นกพิราบขนส่ง ซึ่งส่ายปีกของมันอย่างเกรงกลัว กู้เหยียนเฟยคว้าแมวน้อยแตะจมูกสีชมพูของมันแล้วพูดว่า อย่าได้รังแกกูกูทั้งวัน กูกูเก่งและมีความสามารถมากกว่าคุณมาก กูกูเป็นชื่อที่ฮวนปี้ตั้งให้กับนกพิราบสื่อสาร เหมียว เจ้าแมวแทบจะกระโดดเมื่อเขาได้ยินว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีของเธอ ถูกเปรียบเทียบกับนกพิราบ เขาเอียงบั้นท้ายและลับเล็บให้แหลมคมสองครั้งเพื่อประท้วง กู้เหยียนเฟยยังคงบรรยายแมวอย่างจริงจังต่อไป คุณกินและนอนนอนและกินอยู่เสมอ คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้จะทำให้คุณอ้วน ดูคุณสิคุณอ้วนเหมือนลูกบอล คุณไม่สามารถกระโดดได้ไกลแม้ว่าหัวใจจะเต้นแรงก็ตาม กู้หยุนเจินมองไปที่น้องสาวและแมวแล้วก็เห็นว่าตลกดี เธอปิดปากแล้วหัวเราะ และความโศกเศร้าเล็กน้อยในใจของเธอก็หายไป เมื่อเห็นว่าในที่สุดเธอก็ยิ้มกู้เหยียนเฟยก็ขมวดคิ้วและโค้งริมฝีปาก เจ้าแมวเข้ามาลูบกระโปรงของกู้เหยียนเฟยอย่างประจบ แล้วทำตัวน่ารักไปรอบๆเธอเสียงร้องของมันไพเราะ ซึ่งหมายความว่าฉันน่ารักที่สุดมีความสามารถมากที่สุดและมีเหตุผลมากที่สุด เอาละหยุดเป็นเด็กเอาแต่ใจได้แล้วไปทำงานซะ กู้เหยียนเฟยก้มหัวลงแล้วกระซิบคำสองสามคำที่หูแมว จากนั้นตบก้นแมวเบาๆเพื่อส่งสัญญาณให้รีบไป มันทรงพลังที่สุด แมวเงยหางขึ้นสูงมองไปด้านข้างที่นกพิราบขาวที่อยู่ไม่ไกล แล้วเดินออกจากห้องโถงของบรรพบุรุษด้วยท่าเดินอันสง่างาม ท้องฟ้ามืดเร็วมากในฤดูหนาวและกลางคืนก็ล่วงไปแล้ว คฤหาสน์โห ในตอนกลางคืนว่างเปล่าและเหงาเงียบและหนาวเหน็บ คืนนี้มีดาวไม่กี่ดวงและมีแสงจำนวนส่องลงมาที่ลานบ้าน แมวเดินไปรอบๆบ้านกระโดดเร็วๆขึ้นไปบนต้นไม้และกำแพง เหยียบกระเบื้องบนหลังคาอื่นๆแล้วใช้ทางลัดไปทางเหนือของเมือง มันกำลังไปที่คฤหาสน์มู่หลง ค่ำคืนนี้เป็นของแมวชิงกวง ถึงมันไม่รู้จักตระกูลมู่หลงแต่แมวตัวอื่นรู้จัก และมีแม้กระทั่งแมวที่คอยนำทางอย่างขยันขันแข็ง ใช้เวลาเพียงหนึ่งก้านธูปแมวน้อยก็ไปถึงอันติงหูถงซึ่งเป็นที่ตั้งของคฤหาสน์มู่หลง มันทรงพลังมากวิ่งได้เร็วกว่าม้า ชิงกวงคิดอย่างภาคภูมิใจเลียจมูกและอุ้งเท้าของเขา แมวนั่งบนกำแพงสูงมองลงไปที่คฤหาสน์มืดมนด้านล่าง เขาคิดอยู่นานเอียงหน้าเล็กน้อยและในที่สุดก็คิดได้ อีกอย่างแมวเจ้าถิ่นบอกว่า ลานของหญิงชราอยู่ทางนั้น แมวร้องอย่างมีความสุขอีกครั้ง และกระโดดไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของคฤหาสน์มู่หลง มันยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปีนข้ามกำแพงปีนต้นไม้และยกกระเบื้องมุงหลังคาออกจากบ้าน ไม่กี่นาทีก็พบสนามหญ้าที่มีต้นสนแก่ที่ตายแล้วและบ่อน้ำที่แห้งน้ำที่กู้เหยียนเฟยกล่าวถึง และพบต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดกระโดดไปทางหน้าต่างแล้วปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว คราวนี้การเคลื่อนไหวของมันดังเกินไป และกิ่งก้านของต้นไม้ส่วนหนึ่งก็สั่นสะเทือน ทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบ เศษใบไม้ร่วงหล่นจากกิ่งไม้ แมวน้อยใช้ประโยชน์จากตำแหน่งที่สูงและมองเข้าไปในหน้าต่าง เขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงชิดผนังในห้อง และชายและหญิงในวัย40กำลังนั่งคุยกันที่โต๊ะ ในห้องมีโคมไฟเขาแก่ตัวผู้ติดอยู่เพียงตัวเดียว และแสงสลัวทำให้บรรยากาศดูน่าหดหู่เล็กน้อย แมวนอกบ้านเพียงแค่นอนดูบนกิ่งไม้ ทั้งคู่ได้ยินเสียงดังนอกหน้าต่างแต่คิดว่าเป็นเพราะลมแรงในเวลากลางคืน นางมู่หลงเหลือบมองไปทางหน้าต่างแล้วเบือนหน้าหนีทันที ท่านอาจารย์ ครอบครัวกู้ตกลงจัดงานแต่งงานแล้ว ตามความปรารถนาของท่านอาจารย์สร้างชิง ฉันได้กำหนดวันแต่งงานเป็นวันส่งท้ายปีเก่า นางมู่หลงพูดกับสามีด้วยใบหน้าที่มีความสุข เอาล่ะนายมู่หลงหาวลูบเคราแล้วกล่าวด้วยความพึงพอใจ จากนั้นเขาก็ถามด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย วันนี้อายุทำเรื่องหรือเปล่า นางมู่หลงพยักหน้าอย่างเชื่องช้า หลิวมู่หยูเป็นหลานสาวของเธอ และเธอไม่สามารถให้อภัยตัวเองจากความผิดที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ได้ นางมู่หลงไอกระแอมในลำคอแล้วพูดว่า ฉันกลัวว่าท่านโหจะโกรธ แต่โชคดีที่นายหญิงกู้เป็นคนมีเหตุผลและไม่ติดใจเรื่องนี้ ขณะที่เธอพูด มุมปากอบอิ่มของเธอก็โค้งงออย่างพึงพอใจ ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองครอบครัวได้แลกเปลี่ยนของขวัญกันและตัดสินใจแต่งงานกันแล้ว ด้วยลักษณะของลูกชายคนรอง ตระกูลกู้ไม่สามารถหาลูกเขยที่ดีเช่นนี้ได้อีก แม้ว่าพวกเขาจะถือตะเกียงก็ตาม มู่หลงห่าวถอนหายใจด้วยความโล่งอก และไม่ได้กังวลมากเกินไปเขาแค่เตือน คุณผู้หญิงเนื่องจากการแต่งงานครั้งนี้จะต้องไม่ผิดพลาด เรามาจัดการงานแต่งกับเขากันเถอะ ไม่ต้องกังวล นางมู่หลงตอบอย่างจริงจังและรวดเร็วแล้วเปลี่ยนเรื่อง อาจารย์สร้างชิงจะมาพรุ่งนี้และจะไปที่คฤหาสน์ดอโหกับฉัน ฉันรู้สึกโล่งใจจริงๆเมื่อมีเขาอยู่ที่นั่น มู่หลงห่าวลูบเคราของเขาอีกครั้ง มีเสียงกรอบแกรบดังขึ้นอีกนอกหน้าต่าง กิ่งก้านและใบไม้ที่แกว่งไกวทำให้เกิดเงาแปลกๆบางอย่างบนกระดาษที่หน้าต่าง ราวกับว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ในความมืดและจ้องมองมาที่พวกเขา บทที่142 ยันที่หน้าต่าง มู่หลงห่าวอดไม่ได้ที่จะมองไปยังเตียง หญิงชรานอนหลับอยู่ในบนเตียงยังคงหลับตา ผิวของเธอซีดและแห้ง ร่างกายของเธอเหี่ยวจนแทบจะเป็นผิวหนังหุ้มกระดูก เบ้าตาและแก้มของเธอจมลึก ลมหายใจของเธอแทบจะมองไม่เห็น และร่างกายของเธอก็ไร้ชีวิตเหมือนคนตาย ปัง เสียงของตอนเที่ยงคืนดังมาแต่ไกล เหมือนค้อนทุบหัวใจของคู่รักอย่างแรง มู่หลงห่าวทุบกำปั้นบนเข่าเบาๆสองครั้ง มองหญิงชราด้วยแววตาเป็นประกาย อารมณ์ในนั้นซับซ้อนมาก รวมถึงความเศร้าทำอะไรไม่ถูกการถอนหายใจ และสัญญาณของความไม่อดทน นายท่านทั้งหมดนี้เพื่อตระกูลมู่หลง นายหญิงมู่หลงสังเกตเห็นความลังเลใจของสามีของเธอ และเกลี้ยกล่อมเขาอย่างนุ่มนวล ใช่เพื่อตระกูลมู่หลง ดวงตาของมู่หลงห่าวเมื่อลอยเพียงครู่หนึ่ง จากนั้นก็ลึกลงไปราวกับเหว ท่านแม่ มู่หลงห่าวลดเสียงลงแล้วพูดกับหญิงชราที่หมดสติอยู่บนเตียง น้ำเสียงของเขาแหบแห้งเล็กน้อย ถ้าท่านยืนหยัดต่อไปอีกสักหน่อย หากยืนหยัดต่อไปอีกสัก 2-3 ปี อายงของเราก็จะได้รับการชื่นชมจากคนอื่น เขาลากเสียงตอนจบออกมา และในที่สุดมันก็กลายเป็นการถอนหายใจยาว ไม่รู้ว่าเมื่อไรมีแมลงบินปรากฏตัวบนโป๊ะโคม แมลงบินกระพือปีกอยู่ข้างในและวิ่งไปรอบๆอย่างไร้จุดหมาย เงาของแมลงที่ขยายใหญ่ขึ้นทอดยาวไปบนผนังห้อง ทำให้บรรยากาศสงบเงียบแบบเดิม แบ่งออกเป็นแบบแปลกๆและมืดมน หญิงชราบนเตียงเหยียดนิ้วออกมาจากใต้ผ้านวมปักลาย ขยับนิ้วเล็กน้อยเปิดริมฝีปากสีม่วงที่เหี่ยวเฉาของเธอ แล้วถอนหายใจเงียบๆ แมลงบินในตะเกียงกระพือปีกอย่างดุเดือด กระทบกับโป๊ะโคมและส่งเสียงดังขึ้นเล็กน้อย แมวที่อยู่นอกหน้าต่างถูกดึงดูดด้วยแสงและเงาที่กระพือปีกอย่างรวดเร็ว และเสียงแมลงบินที่กระพือปีกจิตใจของเขาถูกดึงดูดและลอยไปทางหน้าต่าง ขาหลังของแมวเตะออกจากกิ่งไม้และกิ่งก้านก็แกว่งอีกครั้ง ทำให้การคำนวณของแมวผิดไปเล็กน้อย อุ้งเท้าหน้าทั้งสองของแมวคว้าขอบหน้าต่าง แต่ขาหลังของมันลอยอยู่ในอากาศ และมันทำได้เพียงเกาะติดหน้าต่างด้วยท่าทางอายเล็กน้อย ในขณะนี้เสียงของกู้เหยียนเฟยดังก้องอยู่ในหูของแมวอีกครั้ง ดูสิคุณอ้วนมากจนเหมือนลูกบอล ถ้าหัวใจของคุณไม่เต้นแรง คุณก็กระโดดไปไกลไม่ได้ หน้าแมวเกือบทรุด อุ้งเท้าหน้าสองข้างของมันเหยียดเล็บแหลมคมออกแล้วเกี่ยวเข้ากับขอบหน้าต่าง ขาหลังสองข้างของมันห้อยอยู่ในอากาศเตะอย่างแรงในอากาศ เหมียว ด้วยเสียงร้องในที่สุดเจ้าแมวก็ระเบิดพลังออกมาอย่างแรง เพื่อยันตัวของมันขึ้นและปีนขึ้นไปบนขอบหน้าต่างอย่างยากลำบาก จากนั้นมันก็ยกอุ้งเท้าอย่างกระตือรือร้นเพื่อดึงเครื่องรางที่ติดอยู่ที่หน้าต่าง แมวป่านั่นมาจากไหน เสียงผู้หญิงแหลมเล็กน้อยตะโกน แมวส่งเสียงดังมาก คู่รักในบ้านจึงสังเกตเห็นได้โดยธรรมชาติ นางมู่หลงและมู่หลงห่าวขมวดคิ้ว และมองไปที่แมวน้อยขนยาวบนหน้าต่างและพวกเขาก็ตกใจกันหมด มานี่สิ มู่หลงห่าวกำลังจะสั่งให้ใครสักคนทุบตีแมว แต่เขาเห็นแมวหันหัวมามองพวกเขา ดวงตาคล้ายอัญมณีสีเขียวส่องประกายท่ามกลางแสงเทียน ดวงตาของแมวนั้นใสเป็นประกาย ดวงตาที่มีเสน่ห์ราวกับผ้าไหมเย้ายวน มู่หลงห่าวและนางมู่หลงต่างมองดูแมวน้อยอย่างหลงไหล ด้วยความหลงไหลและความนับถือที่เขียนอยู่ในดวงตาของพวกเขา ลูกแมวตัวน้อยคุณต้องการสิ่งนั้นใช่ไหม มู่หลงห่าวพูดเบาๆในขณะที่ชี้ไปที่ยันที่ติดอยู่ที่หน้าต่าง ชายวัยกลางคนจงใจเล่นน้ำเสียงที่นุ่มนวลและเสียงที่ฟังหยาบกร้าน ซึ่งดูประจบประแจงและตลกเล็กน้อย เหมียว แมวน้อยร้องอย่างเย่อหยิ่งและหรี่ตามองมนุษย์สองคนจากเบื้องบน มันสูงเกินไปเอื้อมไม่ถึงใช่ไหม นางมู่หลงเข้าใจและเดินไปที่หน้าต่างอย่างขยันขันแข็ง ยิ้มราวกับดอกไม้ดวงตาเต็มไปด้วยคำเยินยอ ฉันจะนำมาให้ แมวน้อยร้องเหมียวอีกครั้ง คางของมันเชิดขึ้นนั่งอย่างสง่างาม และหางของมันราวกับไม้ปัดฝุ่นขนนกที่ปัดไปปัดมาอย่างมีความสุข มู่หลงห่าวเดินไปและรีบไปที่หน้าต่างในสองก้าวเขารีบฉีกยันบนหน้าต่างออกในขั้นตอนเดียว จากนั้นเขาก็ถือยันไว้ในมือทั้งสองข้างแล้วยื่นให้แมวด้วยความเคารพ แล้วเขาก็ถามอย่างมีน้ำใจว่า ลูกแมวน้อยหิวไหม กินปลาแห้งก่อนออกเดินทางไหม ดวงตาของแมวเป็นประกาย น้ำลายของมันหลั่งออกมาอย่างรวดเร็ว และคำพูดของกู้เหยียนเฟย คุณอ้วนมากจนเป็นลูกบอลแล้ว ก็ดังก้องอยู่ในหูของเขาอีกครั้ง ร่างของแมวสงบลงอย่างรวดเร็ว มันกัดยันที่อีกฝ่ายเสนอด้วยเสียงร้องคราง แล้วหันหลังกลับกระโดดไปที่ต้นไม้นอกหน้าต่าง มู่หลงและภรรยาของเขามองดูร่างอันสง่างามของแมวด้วยความหลงไหล นายหญิงถอนหายใจเบาๆมันสวยน่ารักมาก กิ่งไม้ที่ไหวๆอยู่นอกหน้าต่างดูเหมือนจะตอบสนองต่อเธอ ค่ำคืนเริ่มดึกขึ้นเมืองหลวงเริ่มเงียบลง แสงไฟดับลงทีละดวง มีเพียงดวงดาวและดวงจันทร์บนท้องฟ้าเท่านั้นที่ยังคงส่องแสง แมวมองคืนอันมืดมิดอย่างไม่สนใจ มันคาบยันไว้ในปาก และเดินผ่านคืนอันมืดมนโดยไม่เกรงกลัวใดๆ เพียงไม่กี่ก้าวมันก็กลับไปที่คฤหาสน์โห และกระโดดเข้าไปในห้องโถงของห้องโถงบรรพบุรุษอย่างเงียบๆ เห็นกู้หยุนเจินและกู้เหยียนเฟยยืนเคียงข้างกันที่หน้าแผ่นป้ายตรงหน้า กู้หยุนเจินมองไปที่แผ่นป้ายของกู้เซและนางเซี่ยแล้วกระซิบ ท่านแม่ของฉันบอกฉันว่าท่านลุงใหญ่และท่านป้าใหญ่เป็นคู่เทพที่แท้จริง และทั้งสองต่างก็เป็นคู่เดียวของกันและกัน หลายปีนับตั้งแต่ท่านป้าใหญ่ของฉันจากไป ฉันไม่รู้ว่ามีแม่สื่อกี่คนที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้ท่านลุงใหญ่ของฉันแต่งงานใหม่ โดยบอกว่าพี่ชายใหญ่และน้องสาวคนที่สามของฉันต้องการการดูแลจากแม่ แต่ท่านลุงใหญ่ของฉันไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานใหม่ ท่านแม่บอกว่าผู้ชายแบบท่านลุงหายากมาก แต่ผู้ชายแบบท่านพ่อและท่านปู่ยังมีอีกเยอะ ดวงตาของกู้หยุนเจินหรี่ลงเล็กน้อย และเธอถอนหายใจด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงอารมณ์เล็กน้อย กู้เหยียนเฟยจ้องลึกไปที่แผ่นจารึกแห่งความทรงจำของพ่อแม่ของเธอ ด้วยดวงตาอันอ่อนโยนและสีหน้าสงบ เทียนที่อยู่ข้างๆถูกเผาเหลือเพียง2 นิ้วเท่านั้นและเปลวเทียนสลัวๆก็ริบหรี่ เหมียว แมวน้อยตระหนักว่าไม่มีใครสังเกตเห็นการมาถึงของเขาจึงร้องอย่างไม่พอใจ กู้หยุนเจินถูกแมวดึงดูดทันทีเธอแสดงรอยยิ้มอย่างยินดีและพูดว่า ชิงกวงคุณกลับมาแล้ว แมวน้อยยกหางขึ้นอย่างภาคภูมิใจ เดินไปหากู้เหยียนเฟยโดยเชิดหัวขึ้นสูง แล้วยื่นยันที่อยู่ในปากใส่มือของเธอ จากนั้นมันก็นั่งลงอย่างภาคภูมิใจบนฟูกอีกอันข้างๆ โดยยกคางเล็กๆขึ้นเพื่อรอคำชม แมวคาบยันในปากของมันเป็นเวลานาน และ1 ใน 3ของมันก็เปียกโชกไปด้วยน้ำลาย กู้เหยียนเฟยถือยันเปียกสะบัดมันด้วยมือข้างเดียวด้วยความรังเกียจและล้อเลียน มันคือน้ำลายของคุณทั้งหมด เหมียวเหมียวเหมียว แมวโกรธมากจนเกือบจะระเบิดและร้องหลายครั้งด้วยความไม่พอใจ กู้เหยียนเฟยหัวเราะเบาๆลดศีรษะลงโน้มตัวเบาๆแล้วใช้นิ้วลูบคางของแมว แมวลูบหลังกับฝ่ามือโดยไม่รู้ตัวส่งเสียงร้องเหมียวเหมียวด้วยความพอใจ อย่างไรก็ตามกู้เหยียนเฟยพูดบางคำเพียงเบาๆเท่านั้น ฉันไม่เข้าใจ ดวงตาสีเขียวของแมวเบิกกว้างและหางที่มีขนยาวของมันก็ชี้ฟูอีกครั้ง กู้เหยียนเฟยอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ และหยิบไก่แผ่นหนึ่งออกจากกระเป๋าของเธออย่างตั้งใจ แล้วโยนมันให้กับแมวน้อย แมวน้อยกลืนไก่แดดเดียวในไม่กี่วินาทีแล้วเลียอุ้งเท้าของมัน แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนยังไม่อิ่ม แต่การกินมากเกินไปในตอนกลางคืนจะทำให้อ้วน แมวคิดอย่างยุ่งเหยิง ขณะที่กู้เหยียนเฟยถือยันและศึกษามันอย่างระมัดระวังโดยมุ่งความสนใจไปที่ยัน อักษรรูนบนกระดาษยันเป็นสีดำ กู้เหยียนเฟยนำกระดาษยันมาใกล้จมูกของเขาดมมันแล้วเลิกคิ้ว อักษรรูนนี้ควรทำมาจากชาติผสมกับเลือดและผงสีดำ มันเป็นเครื่องรางที่มนุษย์วาดขึ้นมาในโลกเล็กๆนี้ ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่กู้เหยียนเฟยเรียนรู้ในโลกเหยาหลิงมาก อย่างไรก็ตามทุกอย่างยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ตราบใดที่มันเป็นเครื่องรางมันก็ต้องมีกฎของตัวเอง เหมียว เจ้าแมวกลับมาอีกครั้งส่งเสียงร้องด้วยความเสียใจ มันทำงานหนักมากเพื่อข้ามเมืองหลวงไปครึ่งเมืองในตอนกลางคืน แต่กลับได้ไก่แดดเดียวชิ้นเดียวแล้วทิ้งมันไป นี่เป็นการแกล้งทำจริงๆ ดังนั้นกู้เหยียนเฟยจึงเปิดแขนเสื้อของเธออีกครั้ง หยิบลูกบอลกระดิ่งออกมาแล้วโยนมันออกไป ราวกับแสงตะวันพุ่งออกมา เหมียว และมันก็ไล่ลูกบอลกระดิ่งอย่างมีความสุข ในที่สุดกู้หยุนเจินก็รู้สึกตัวและพูดต่อ คุณปู่และคุณย่าของฉันก็เคยมีช่วงเวลาหนึ่งในฐานะคู่เทพเจ้า แต่ก็น่าเสียดายที่มันอยู่ได้เพียงไม่ถึง2 ปีเท่านั้น กู้หยุนเจินสังเกตเห็นว่ามีขี้ผึ้งเทียนอยู่บนแผ่นป้ายของปู่ของเธอ เธอหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดแผ่นจารึกอนุสรณ์เบาๆ แผ่นป้ายชนโต๊ะธูปโดยไม่ได้ตั้งใจและส่งเสียงดัง กู้หยุนเจินยกแผ่นจารึกชื่อของปู่ของเธออย่างระมัดระวังและพูดเบาๆ ตอนที่คุณปู่ของฉันจากไป ฉันอายุแค่2 ขวบเท่านั้น และฉันก็ไม่มีความทรงจำต่อคุณปู่เลย หลายๆ เรื่องเกี่ยวกับคุณปู่ของฉันคือเรื่องราวที่คุณย่ากับแม่เล่าให้ฉันฟัง คุณย่าของกู้หยุนเจินหมายถึงคุณย่าซุนซึ่งเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของนายคนที่3กู้เหยียนเฟยขยับเทียนไปด้านข้างอย่างเงียบๆ กู้หยุนเจินมองไปที่กู้เหยียนเฟยที่อยู่ข้างๆ เทอาคิดว่าน้องสาวรองของเธอเพิ่งกลับมาที่จวนโห และอาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในบ้านมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพี่ชายใหญ่ของเธอเป็นผู้ชาย และความคิดของเขาก็ไม่ละเอียดอ่อนนัก เขาอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องบางเรื่องกับน้องสาวรองมากเกินไป กู้หยุนเจินสงบความคิดของเธอและเล่าว่า เราเป็นเพียงรุ่นที่4ในคฤหาสน์ติ้งหยวนโห ปู่ทวดของฉันมีลูกชายคนเดียวของเขาเมื่อเขาอายุ40 ปี ดังนั้นเขาจึงเลี้ยงดูลูกชายอย่างระมัดระวัง แม้ว่าจะมีแผ่นป้ายของบรรพบุรุษมากมายในห้องโถงบรรพบุรุษของตระกูลกู้ แต่ตระกูลกู้ก็เป็นเพียงชาวนาธรรมดาในราชวงศ์ก่อน เป็นปู่ทวดกู้เหยา ที่ติดตามจักรพรรดิไทจูในการยึดอำนาจ และสร้างความสำเร็จทางทหารอันยิ่งใหญ่ ซึ่งนำไปสู่คฤหาสน์ติ้งหยวนโห ในเวลาต่อมา แผ่นป้ายที่อยู่ห่างไกลออกไปนั้นไม่มีใครทราบทั้งหมด และแม้แต่ชื่อก็ไม่สามารถเอ่ยถึงบนโต๊ะได้ แผ่นป้ายของญาติจำนวนมากก็ยังประดิษฐานอยู่ในห้องโถงบรรพบุรุษแห่งนี้ด้วย คุณปู่ก็ทำตามความคาดหวังของคุณปู่ทวดของเขาและได้ช่วยเหลือราชสำนักมากมาย คุณปู่ทวดใส่ใจการแต่งงานของคุณปู่มาก เขาตัดสินใจเลือกมากมายก่อนที่จะเลือกลูกสาวของตระกูลฉีในเมืองหญิงฉวน นั่นคือคุณย่ากู้ในตอนนี้ ย้อนกลับไปในตอนนั้นปู่ทวดของฉันก็ได้รับเกียรติจากจักรพรรดิไทจู ที่จะออกราชโองการการแต่งงานครั้งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและได้รับการยกย่องจากผู้อื่น ในเวลานั้นขุนนางเหล่านั้นที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่รวมกับจักรพรรดิไทจู โดยพื้นฐานแล้วนั้นเป็นแม่ทัพทหารที่มีภูมิหลังต่ำต้อย หลังจากการสถาปนาราชวงศ์ใหม่ พวกเขาหย่าร้างภรรยาเดิมและมาแต่งงานกับคนอื่นๆ หรือแต่งงานกับลูกสาวจากตระกูลชนชั้นสูง เพื่อลูกๆหลานๆโดยหวังว่าคนรุ่นต่อไปจะเป็นขุนนางชั้นสูงของตระกูลสูง ตระกูลฉีในหญิงฉวนไม่ถือว่าเป็นตระกูลระดับสูง แต่ถือได้ว่าเป็นตระกูลนักปราชญ์เท่านั้น แต่ปู่ทวดของฉันเองที่รู้สึกว่าฉีเป็นคู่รักที่ดี ดังนั้นเขาจึงเลือกลูกสาวของตระกูลฉีเป็นลูกสะใภ้